กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆ เริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Storm
สวัสดีครับ นี่คือรายการ Guitar Road ถนนของคนดนตรี คืนนี้เราก็จะพามาทำกิจกรรมดีๆ ให้กับทหารผู้กล้าในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีหลายวงร็อกเกอร์หน้าเดิมๆ ที่เอาใจมาช่วยกันนะครับ ทุกวันนี้พวกเราชาวร็อกก็ยังได้ยินข่าวคราวความรุนแรงอยู่เรื่อยๆครับ เลยอยากจะขอส่งกำลังใจไปให้นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็คนทั่วประเทศด้วยนะฮะฝากอะไรมั้ง
ก็อย่างที่บอกครับมันอยากให้อยากให้ให้เหตุการณ์มันค่อยๆสงบลงสักวันหนึ่งอ่าเพราะมันดูข่าวทุกวันเลย
อ่า
แล้วก็มีเรื่องอ่ะวันเว้นวันกลายเป็นเรื่องปกติกับชีวิตคนดูมันคนมันเราอยู่รู้หดหู่นะเวลาดูข่าวเนี่ยเออคงทางนู้นน่าจะเจออะไรหนักกว่าเราเยอะนะครับ
อ่าพี่ปูครับฝากอะไรถึงพี่น้องที่นู่นมั่ง
ครับสำหรับพี่น้องสามจังหวัดภาคใต้แล้วก็ทหารผู้กล้าทั้งหลายแหล่นะครับ พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่บ้าน แต่ว่าส่งกำลังใจให้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็พอเรามีกิจกรรมที่จะพอจะทำอะไรให้ เอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้นะครับสามจังหวัดภาคใต้แล้วก็พี่น้องทหารทุกๆคนนะครับได้ เราก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็เหมือน ทุกๆทุกๆทุกคนในวันนี้ที่มาร่วมสร้างกิจกรรมอันนี้ขึ้น
ถึงมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเราแต่เราเราก็ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้
ขอเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทหารทุกๆคนนะครับแล้วก็พี่น้องสามจังหวัดภาคใต้ด้วยครับ
ครับ
โอ้ก็รู้สึก คือเป็นคนติดตามคลิปอะไรต่างๆที่อยู่ภาคใต้ทั้งหมด เกือบทุกวันมันเกิดขึ้นทุกวันแล้วก็เห็นความตั้งใจในและความศรัทธาของพี่พี่ๆทหารนะแล้วก็ อยากจะเอาใจช่วยแล้วให้กำลังใจ ใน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 ทุกอย่างที่พี่พี่ทำแบบพวกพี่สุดยอดอยากจะบอกพวกพี่สุดยอดแล้วก็เออขอบคุณที่ดูแลทำให้พวกเรา เอออบอุ่นทำให้เราแบบแข็งแรงอะไรเงี้ยก็ฝากส่งกำลังใจไปด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสผมอยากจะเขียนเพลงให้พวกพี่ สักเพลงหนึ่ง
คงมีเพลง
คงต้องมีแน่นอนใช่ใช่ใช่คงต้องมีครับอยากเขียนมาก
แน่นอน เอาครับพี่ป๋องช่วยฝากอะไรถึงพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หน่อยฮะ
ก็อย่างแรกที่อยากจะบอกคือเป็นกำลังใจให้ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ข้างหลังนะฮะแต่ว่าใจเนี่ยพยายามส่งไปถึงตลอดเวลา เพราะว่าเราได้ยินข่าวสารมาแต่ละเรื่องแต่ละราวนี่ก็เรียกว่าเป็นห่วงฉันก็คงส่งกำลังใจฮะแล้วก็ถ้าในส่วนของปัจจัยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยก็จะพยายามส่งไปถึงพี่ๆทุกคนก็แล้วกัน
อย่างเช่นงานนี้พวกเราก็เตรียมระดมทุนเพื่อจะไปช่วยพวกพี่น้องฐาน
ใช่ใช่ใช่ทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งอาสาสมัครนะก็เนี่ยฮะคอนเสิร์ตหนึ่งก็นี่คือคอนเสิร์ตการกุศลที่ทุกคนก็มาช่วยกันคนไหนที่เล่นดนตรีอ่ะก็เล่นไปคนไหนอย่างอย่างเราเล่นไม่ได้เงี้ยเราก็มาเป็นพิธีกรก็เฮฮากันไปช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารกล้าแล้วก็เป็นผู้ที่เสียสละให้กับพวกเราที่อยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะท่านทั้งนั้นเลยยังไงก็ผมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านแล้วก็ขอให้ท่าน มีกำลังใจจากพวกเราเล็กๆน้อยๆรวมพลังจากเล็กๆไปใหญ่ทั่วประเทศให้กำลังใจทุกท่านแน่นอนครับผม
พี่เต้นครับ
ก็ขอให้กำลังใจทั้งทหารแล้วก็พี่น้องประชาชนที่นั่นด้วยครับผมเชื่อว่าสักวันยังไงเราต้องกลับมาเป็นคนไทยน้ำหนึ่งใจเดียวกันเหมือนเดิมครับอดทนอีกนิดครับ
จริงๆแล้วคนไทยด้วยกันนะเนาะก็ขอให้รักกันนะครับตอนนี้ก็ทุกอย่าง น่าจะคลี่คลายไปในทางที่ดียังไงก็แล้วแต่ผมว่าคนทั้งประเทศเนี่ยเอาใจช่วย คนพี่น้องทั้งสามจังหวัดภาคใต้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ รอเวลาว่าทุกอย่างจะลงเอย กัน เมื่อไหร่ยังไงครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สำหรับผมครับพี่ก็ล่าสุดมีไปช่วยงานที่ปัตตานีมาครับก็อยากจะบอกว่าพวกเราต่อให้อยู่ที่นี่เราก็ยินดีที่จะร่วมกิจกรรมทุกอย่างทุกรูปแบบครับก็มีอะไรก็ติดต่อผ่านมาปุ๊บเราจะไปช่วยเหลือเต็มที่
ได้มีทีมงานของเราอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับพี่
ดีมากเลยนะก็อยากให้ทุกคนช่วยๆกันนี้นะฮะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับจัดงานอะไรขึ้นมาก็ได้รวมตัวกันแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องที่เขาลำบากอยู่นะฮะ
ครับผม
นะครับโอเคครับ
เยี่ยมครับขอบคุณครับ
อยากจะบอกว่าสามจังหวัดหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เป็นพี่น้องเราหมดนะฮะถ้าเกิดพี่น้องเราได้รับความเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยเหลือกันเรียกว่าเกื้อกูลถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอะไรที่ไม่ดีเราก็พยายามเอาสิ่งที่ดีเข้าไปให้อะไรเงี้ยฮะผมอยากจะให้ ประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้มจริงๆแล้วว่าขวาเนี่ยให้มันเต็มด้ามคนละเล็กละน้อยถ้าเกิดไม่ไม่มีกำลังทุนหรือกำลังทรัพย์ก็กำลังใจก็ยังดี
ก็จริงๆแล้วก็เป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะครับในระหว่างที่ เหล่าบรรดาทหารทำงานอยู่เนี้ยบอกตรงๆว่าพวกเราส่งใจไปช่วยนะครับอยากจะทำอะไรได้สักนิดสักหน่อยเพื่อให้เป็นขวัญและกำลังใจทหารเมื่อมีโอกาสเราก็จะทำครับผมนะครับ สำหรับนี้ก็ก็มีโอกาสมาร้องเพลงในงานใหญ่ๆแบบนี้ก็ เต็มที่ครับผม
ครับผม
ใครต่อใครต่อใครต่อข้างบนเวทีโอ้โหเยอะเลยมากเลยฮะ
นิดนึง
เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ผมสำคัญที่สุดเลยฮะ
ถูกต้องครับ
ครับผม
โอเคเยี่ยมๆอ่าอยากให้พูดถึงพี่น้องที่อยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
สู้ๆครับสู้
ฝากอะไรถึงเขาหน่อย
ก็ผมได้มีโอกาสไปเล่นคอนเสิร์ตที่ปัตตานีนะนราธิวาสแล้วก็ยะลาเนี่ยบ่อยมากเลยไปทุกปีอ่ะพูดง่ายๆนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราต้อง ต้องร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็แล้วก็เนี่ยได้มีเนี่ยวงอย่างของเอกเนี่ย Blackhead นะแล้วก็ Smile Buffalo แล้วก็ Retrospect แล้วก็พี่น้องอีกหลายคนที่มาร่วมด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากที่เราต้องไปช่วยเขา
และอยากฝากถึงคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในแถบในในพื้นที่นั้น อยากว่า
เดี๋ยวพวกเราต้องไปช่วยกันเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะจัดคอนเสิร์ตแบบนี้เรื่อยๆมันจะช่วยช่วยทำให้ ทหารตำรวจแล้วก็อสที่มีกำลังใจมากยิ่งขึ้น
นี่เพราะฉะนั้นคือทุกคนก็มีแรงช่วยแรงมีใจช่วยใจนะฮะก็ช่วยกันเหมือนกับที่พี่ Sek ก็ทำนะฮะน้องๆเด็กทุกคนช่วยกัน
ช่วยกันเยอะๆนะช่วยกันเยอะๆ
โอเค thank you
ขอบใจนะขอบใจมากขอบใจที่มา
เชื่อมาผมมีปุ่ม refresh เป็นของตัวเอง แค่คุณเชื่อว่ามี กดและเปลี่ยนตัวเองสมัย Refresh. กดปุ่ม refresh ทุกวัน สิ่งดีๆเริ่มใหม่ได้เสมอ เครื่องดื่ม M Store